สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ว่าอันจะทดสอบปืนอัดลมอะ ปืนอัดลม จะยิงเป้าผ่อ ว่ามันถูกบ่ถูกนี่เนาะ เพราะว่ามันมีศูนย์หน้าอยู่นะ ศูนย์หน้าก็มีลอ ศูนย์หลังก็มีวะ มันจะยิงถูกเนี่ยได้จะใดลุงนี่วะ อันนี้เป๋นตี้ใส่กล้อง ตั๋วนี้นะ เอากล้องวิดีโอใส่นี่ เวลาเฮายิงเฮาก็จะถ่าย ถูกบ่ถูกก็เดี๋ยวก็ลองผ่อเนาะ เนาะ ผ่อเนาะ นี่นะ มีศูนย์นะ หลังก็มีนะ หน้าก็บ่มี เดี๋ยวหื้อไปลองยิงผ่อ ผ่อมันถูกบ่ถูก จะยิงต้อ ยิงเข้าฮูต้อสามฮูนะ ในต้อนะ เฮาจะเอาโฟมเขายัดนะ แล้วยิงอะ ยิงแล้วมันจะสะเด็นออกอะ ถ้าโฟมสะเด็นออกนี่แปลว่าเข้าอะ เดี๋ยวหื้อไปลองผ่อเนาะ เฮ้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่อยู่ตี้ศาลาเนี่ยนี่ ยิงนะ ปู๊นน่ะ เป้ามันปู๊นน่ะ ตี้เก๊าม่วงปู๊นน่ะ เนี่ย เป้ามัน เดี๋ยวยิงหื้อผ่อสักกำอะ ว่ามันเข้าบ่เข้า เขาว่ามันมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง มันไปเข้าอย่างนี้ เดี๋ยวจะยิงหื้อผ่อสักกำอะ มันว่ายืนไปยืนมานี่ใค่เซหน่อยเนาะ เนาะ ลองผ่อเนาะ